วันนี้ก็มีการไปสัมภาษณ์ผู้บัญชาการทหารอากาศนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้งด้วยนะคะพลอากาศเอกอิทธพรสุภวงศ์ผู้บัญชาการทหารอากาศนี่นะคะก็บอกว่าช่วงเวลาที่รัฐบาลเลือกยุบสภาเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดแล้วแล้วก็เห็นว่าทุกพรรคการเมืองก็มีความเท่าเทียมกันและก็เชื่อว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งก็จะดูแลในเรื่องของข้อกฎหมายให้ได้รับความเป็นธรรมด้วยนะคะแล้วก็ยังได้ย้ำบอกว่าสถาบันสูงสุดก็เป็นสิ่งที่ต้องเคารพสูงสุดซึ่งกองทัพก็ไม่สบายใจถ้าหากมีการดึงสถาบันมายุ่งเกี่ยวกับการเมืองดังนั้นนักการเมืองก็ไม่ควรที่จะนำสถาบันมาใช้ในการหาเสียงแล้วก็เห็นด้วยกับการที่กกต.ขอให้ทุกพรรคการเมืองลงสัตยาบันว่าจะไม่ดึงสถาบันมาใช้ในการหาเสียงด้วยนะคะนอกจากนี้ค่ะก็มีการสั่งผู้ใต้บังคับบัญชา ก็อย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองแล้วก็กวดขังกำลังพลนะคะอย่าไปเกี่ยวข้องกับนักการเมืองหรือว่าผู้มีอิทธิพลด้วยถ้าเกิดว่าประชาชนอย่างเราเราเนี่ยพบเห็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของกำลังพลเนี่ยท่านก็บอกว่าแจ้งข้อมูลได้ทันทีนะคะเพราะว่าการวางตัวเป็นกลางเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติด้วยนะคะแล้วก็ยังเห็นว่าการเรียกร้องของกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยก็จะได้รับการตอบสนองภายหลังจากยุบสภาแล้วก็ถือว่าเป็นการคืนอำนาจให้กับประชาชนแล้วนะคะแล้วก็เห็นว่าควรให้การเมืองเดินด้วยการเมืองเองอย่างไรก็ตามท่านผู้บัญชาการทหารอากาศนะคะก็ปฏิเสธที่จะแสดงความเห็นกรณีการปะทะกันระหว่างทหารไทยกับกัมพูชาด้วยนะคะ
ครับ
ก็ไม่ได้ให้ความเห็นใดๆ
แต่ข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุมอย่างกลุ่มเราเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับยุบสภาเลยใช่ไหมครับพี่น้องมันจะยุบมันจะอยู่มันจะไปมันก็โกงมันก็กินเหมือนเดิมแต่เราเรียกร้องคือต้องการให้มีการนะ ปฏิรูปการเมืองขึ้นมาใช่ไหมฮะอ่าจะยุบจะเลือกจะอะไรเราต้องการให้มีการเมืองที่ใสสะอาดไม่ใช่มีพวกให้เลือกก็มีหน้าเก่าหน้าแก่ลูกของไอ้หน้าเก่าซึ่งทุกคนก็เลวเหมือนกันทุกคนใช่ไหมฮะตรงนี้ก็คือข้อเรียกร้องของเรานะครับและข้อเรียกร้องสำคัญที่เรามาคือเรื่องอธิปไตยจะยุบจะเลิกจะอะไรถ้าใครขึ้นมาแล้วไม่รักษาดินแดนมึงก็โดนเหมือนเดิมใช่ไหมฮะอ่า